กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปเมนูใหม่ได้ที่เข้าครัวกันเถอะ MJ Kitchen ส่วนผสมและเครื่องปรุงของหมูแดง เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ 2 ช้อนชา น้ำตาลครึ่งถ้วย ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ สีผสมอาหารสีแดงนิดหน่อย น้ำ 1 ถ้วย หมู 1 กิโลกรัมค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ 2 ช้อนชา น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ สีผสมอาหารสีแดง น้ำ 1 ถ้วย คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหมักหมูด้วยน้ำอันนี้นะคะ หมักไว้เนี่ยอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าจะให้เข้าเนื้อมากยิ่งขึ้นก็ประมาณข้ามคืนไปเลยก็ได้ค่ะ น้ำหมักเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงไปในหมูค่ะ คลุกเนื้อหมูนะคะ กับเครื่องปรุง หรือว่าน้ำหมักที่เราเตรียมไว้ให้ทั่วถึงนะคะ เราหมักไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือว่าถ้ามีเวลาเนี่ยทำตอนเย็นแล้วตอนเช้าค่อยมาอบ อบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ด้วยไฟ 200 องศาเซลเซียสนะคะ เวลา 20 นาทีค่ะน้ำราดข้าวหมูแดง ส่วนผสมและเครื่องปรุง น้ำสะอาด 2 ถ้วย ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายแดงครึ่งถ้วย น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา น้ำมันงา 2 ช้อนชา แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำที่หมักหมูแดงนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ น้ำปรุง น้ำที่หมักหมูนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ 1 ช้อนชา คนให้น้ำตาล แล้วก็ส่วนผสมเข้ากันนะคะ รอจนเดือดค่ะ เดือดแล้วนะคะ ใส่แป้งค่ะ แป้งมันละลายน้ำนะคะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ รอน้ำราดเดือดนะคะ แล้วเราค่อยเทแป้งลงไปค่ะ พอได้ความข้นที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำราดหมูแดงนะคะ ด้วยน้ำมันงา 2 ช้อนชาค่ะ แค่นี้น้ำราดหมูแดงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นหมูนะคะ เป็นชิ้นๆ กุนเชียงค่ะ ถ้าใครอยากได้วิธีการทำหมูกรอบก็ จะแปะไว้ให้ในลิงก์ตอนท้ายนะคะ